ปลานิล สวัสดีครับ วันนี้จะเทส ฉมวกยิงปลาหน่อยนะครับ เป้า เป็นกล่องนมครับ มาเช็คระยะประมาณสัก 15 เมตรเนาะ 15 เมตรครับ จะมาเทสก่อนออกหมาย เดี๋ยวขยับ ระยะก่อนเนาะ มาดูว่าจะตรงเป้าหรือเปล่า เพราะว่า ถ้ายิงเป้าโดนก็ปลาก็ไม่น่าจะเหลือครับ มาลองดูกันเลย โดนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าโดนจังๆหรือเปล่า เดี๋ยวไปเช็คกันครับ ถือว่าโดนก็เกือบเข้าตรงกลางเนาะ ก็เล็ง ก็ประมาณนี้อาจจะตกต่ำหน่อย แต่ก็ ถือว่าวิถีลูกตรง เดี๋ยวไปออกหมายกันครับ ตอนนี้ถึงหมายแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมา นั่งเฝ้าดูกันสักพักหนึ่งก่อน ถ้าไม่มีจะได้ย้ายหมายครับ นี่เป็นหมายสะพาน เป็นคลองน้ำ ไหลครับ ปลาน่าจะเยอะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เอ้าลืมเปิดกล้องไอ้เหี้ยปลาช่อน โอ้โหปลาช่อนลอยยิงไม่ทัน โอ้ตายตายตาย ขึ้นแบบ เนียนๆเลย แย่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  โอ้เห็นปะ
ไม่เห็นกูมองฝั่งนี้อยู่ ขึ้นอยู่แล้ว
แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ เมื่อกี้ขึ้นลอยน้ำ จิบเบาๆ เมื่อกี้ลืมเปิด red dot โหถ้าเมื่อกี้ผมเปิด red dot เรียบร้อยเลย ตัวไม่ค่อยใหญ่ แต่มีตัวแน่นอนครับหมายนี้ พุ่มไม้แบบนี้ปลาช่อนชอบขึ้นมาจิบน้ำ แต่ถ้ายิงไปแล้วผมไม่แน่ใจว่าจะดึงลูกดอกขึ้นได้เปล่านะ เพราะว่าหมายค่อนข้างรกหน่อย ยังไม่เห็นปลานิลลอย เลย ปกติคลองหมายแบบนี้น่าจะมีปลานิลนะ แต่ยังไม่เห็นปลานิลลอยเลยครับ มีปลาเหมือนปลาหมอขึ้นน้ำ ปลาสลิด แล้วก็ปลากระดี่ขึ้นน้ำ เห็นปลาขึ้นอยู่ตัวเดียวนะตอนนี้ที่เห็นนะครับปลาช่อน แล้วก็เงียบเลย รอมาสักพักแล้วครับเดี๋ยวย้ายหมายดีกว่า ปลาไม่ขึ้นแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรทำไมไม่ขึ้นยังไม่รู้ เดี๋ยวย้ายหมายครับ ย้ายหมายกัน มาถึงหมายใหม่แล้วนะครับ สภาพน้ำ เปลี่ยนไปเยอะเพราะว่าฝนมันตกเนาะ ฝนตกตอนนี้น้ำขุ่นครับ เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าว่ามันจะมีปลาลอยเปล่า ปกติน้ำจะใสกว่านี้แต่น้ำมัน ฝนมันได้ตกขึ้นมาเนาะ มันตกแล้วน้ำมันก็เลยขุ่น ค่อนข้างมองปลายากหน่อยครับ หมายนี้จะได้เจอปลาเปล่า แต่มีปลาครับหมายนี้ เคยมายิงแล้วครั้งหนึ่งเนาะ ปลาช่อนเยอะครับแต่ ตัวไม่ค่อยใหญ่ ไม่โดนครับ โอ้ปลานิลลอยตัวใหญ่เลย แย่เลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บสายกันครับ อีกแล้วครับท่าน ไม่โดน อะไรวะ ปลาขึ้นดีแล้วครับตรงนั้น แต่ไกล ยิงไม่ถึง2 ครั้งแล้วยิงไป2 ครั้งแล้วก็ขึ้นอยู่ที่เดิม ตัวปลาช่อนตัวหนึ่งแล้วก็ปลานิลตัวหนึ่งน่าเสียดายมากเลย ยิงไม่โดนครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปครับมีปลาแน่นอน โดนไหม โดนครับโดน โดนแล้วครับ โอ้นี่เดียว โดนนะครับตัวนี้ สายวิ่งแล้ว
คุณโก้คุณทำอะไรลงไป
โดนแล้ววะ ไม่โดนอีกเหรอ โดนครับ
มาไงวะน่ะ
ปนิน ตัวไม่ใหญ่ฮะแต่โดนแล้ว
งานหยาบแล้วคุณโก้ แม่งเข้าร่องพอดีเลย
ได้ตัวแล้วนะครับปลานิลครับ แต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่
ที่ลูกดอกไม่ทะลุด้วยนะ
ทะลุ
นี่ตัวเหี้ยนะ
หนึ่งแต้มครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ไซส์ทอดครับ โชว์ผลงานหน่อยโอ้ นี่ครับผม อันนี้ครับแบมือโชว์ได้แบมือเลยประมาณกับปลาฝ่ามือครับไซส์4 นิ้วทอดครับผม เดี๋ยวติดตามผลงานต่อนะครับ กดปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อนะครับ ว่าจะมีปลาขึ้นอีกหรือเปล่า เมื่อกี้ก็ยิงโดนอยู่ตรง พุ่มนั้นครับปลามันชอบขึ้นอยู่ในพุ่มไม้ เดี๋ยวจะรอ อีกสักพักหนึ่งว่าจะมีปลาขึ้นหรือเปล่า โดนครับ
ครับท่าน
โดนครับ โดนครับโดน ปลาช่อนครับ อันนี้ปลาช่อนแน่นอน ดึงสายมา ดึงสายมาเรื่อยดึงสายมา เห็นพัน พันแล้วมึงได้ลง ติดแล้วฉีกแล้วฉีก แล้วฉีกแล้วฉีก ต้องได้ลงครับเดี๋ยวเนื้อฉีกมาปลาช่อน
เดี๋ยวเกงในสัตว์ กูมึงจะถ่ายกูนะไอ้สัตว์ ถ่ายอย่างเนี้ย
เดี๋ยวให้ลงเก็บปลาแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผมปลาช่อน ใส เข้ากลางตัวครับผม พอได้ครับไซ นี่ครับแต้ม2ครับหมานครับ โชว์ปลาหน่อย ถือว่าหมานครับวันนี้ เดี๋ยวติดตามต่อไปครับผม นิ่งวะ ไม่โดนครับ นิ่งจังเลย ไม่โดนครับ เนี่ยยิ่งตกต่ำไปหน่อย แย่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  น่าจะใหญ่อะ หมายนี้ก็คงจะ ได้2ตัวแหละครับ2ตัวแค่นี้เนาะ เพราะว่า คนมาเยอะครับมากวนลงเก็บหอยเนาะ เดี๋ยวเราย้ายหมายกันดีกว่า คนเขามาเก็บหอยกันครับ ก็เลยหมายแตกเนาะเดี๋ยวเราย้ายหมายกันดีกว่าครับ ไปรอติดตามชมครับ
ตักแจกน้ำ
ตัวเหรอ
ดูสิครับดูไหม น่าจะโดนนะ
โดนไหมอยู่นิ่งๆโดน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 สายวิ่งอะ โดนครับ
โดนสิกูเห็นมันลอยไปตาม
สายวิ่งอะ ดูเหมือนไม่โดนครับแต่โดนครับผม สายวิ่งนะ
นะครับ
ตัวไม่ใหญ่ โดนครับ ปลานิล ดูเหมือนไม่โดนเลย <laughs> แต่โดนครับปลานิลไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์ทอด ตอนแรกว่าจะย้ายหมายครับเห็นปลาลอย เลยต้องยิงครับ เล็กกว่าตัวแรกหน่อยครับ ทุลักทุเลหน่อยนะครับ เกือบข้าม ครับผม สายปลาเค็มครับสายทอด สวยครับ จัดไป1แต้มครับ ติดตามไปเรื่อยครับ ครับหมายนี้ก็คงจะพอแค่นี้แหละปลามันขึ้นเริ่มระแวงแล้ว ขึ้นไวลงไวยิงไม่ทันครับ ปลาไม่ค่อยล่องแล้ว เดี๋ยวเผื่อ ย้ายหมายเนาะ ย้ายหมายดีกว่า หมายนี้น่าจะพอแค่นี้แหละครับ เป็นอ่างเก็บน้ำครับ แถวนี้ แต่ยังไม่เห็นปลาลอย เดี๋ยวค่อยติดตาม ชมกันไปเรื่อยครับ
ฉันมายินดีให้กับ
คงต้องกลับแล้วครับได้รอสักพักแล้วไม่มีปลาเลยไม่เห็นมีปลาขึ้นน้ำสักนิดเลย ปลาช่อนก็ยังไม่เห็นเลย มันเย็นแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวไปดูสรุปผลงานกันข้างล่างครับผม ผลงานวันนี้ก็ได้3แต้มครับ วันนี้ไม่แห้วเนาะ ดีครับยังได้ตัวอยู่ ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งปลานิล2ตัวครับ ก็ไซส์ปลานิลก็ไซส์ทอดเนาะ ปลาช่อนก็ไซส์เผาเกลือได้อยู่ครับ ยังไงฝากติดตามช่อง NK สายล่าด้วยนะครับสวัสดีครับ